โอ้มาเจอคนดังตัวนี้ไหม มาเจอคนดัง
โอ้ดูมือคนดังก่อนเนี่ย
เออ
ฮะ
เบิ่งมือน่ะนี่
เมื่อกี้
เอ้ยมือดำ
เมื่อกี้ร้องไห้อ่ะ
ฮะ
ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
เหล็กหนีบ
ไหน
เหล็กหนีบ
มิง
สู่ชีวิตค่ะ
คนเรากันเล็กเนี่ย
แมน
มาเอาเงินแสนก็เอารถเที่ยวเดียวหนึ่ง
กันแนวเงินเพิ่นเนาะ
เด กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
โอ๊ย ยังไม่มีเลย
<laughs> โอ้เจ๊จ๋าเอาอะไรแต่งมาส่งครับ ก็จะกลับวันนี้เลย
ทางผ่าน
ที่เอายังกลับขึ้นไปกินจะซื้ออะไรกลับไปกิน
โอ๊ยแม่เอาข้าวสารกับแตงโม
อ๋อเขาไม่
แม่ทำไม
เอายุบทางนู้นกินข้าวอะไรกินข้าวเหนียวหรือกินข้าว
ข้าวเจ้า
สวยอ๋อเขา
แต่นี้แม่นึ่งข้าวเหนียวมาฝาก
เออเสียสันกินข้าวเหนียวบ้างวะ <laughs> ผอมลงนี่เนี่ยใช่ไหม
โอ้พ่อไป
ใช้สูตรอะไรผอมลงผมมีแต่อ้วนขึ้น
พร้อมอย่างมันมิได้กี่โผ
ผมมีแต่อ้วนขึ้น
เก่าสิบหาได้น่ะนะ
เออ
สิพร้อมอย่าง
เดี๋ยวเอาสตาร์มึงดูติดป่ะเอามาดูรถมาถึงแล้วเจ๊จ๋า ปลดเบรกมือปลดเบรกมือ ขอบคุณทีมงานครับเสียจูเนียร์ บ่ได้จับกับมาล้อเลยวะ ทีมงานมาตรฐานนี่หลีสมค่ามือ เสียจู ยางตลาด ใครสนใจอะไรแต่งเสียสันส่งถึงที่นะต้องสั่งประมาณกี่หมื่นถึงจะมาส่ง
หลักแสนขึ้นค่ะ
หลักแสนขึ้นร้านอะไรแต่งก็ มีอะไรบ้างโครงหลังคาปลายท่อไอเสีย
ค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นอะไรแต่ง สั่งมาได้เลย ราคาเป็นกันเอง อย่าเบรกไว้ปลดอันนี้ให้แน่ ไปปลดอันนั้นให้แน่อยู่ใต้คันน่ะมุดเข้าไปใต้คันอย่าเบรกไว้นี่มุดเขานี่ นี่ปลดตะขอออก ตะขอครับผม เอาปล่อยมันไหลไป จวดลงไปรถ ฮึบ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 เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะครับ ไม่มันหลับเสียจูเขารีแมปแก้อาการ นะมันไม่ติดนะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันเป็นอะไร ทำอีกแล้วผมจะมาพากันเบิ่งอยู่นี่
ลงแล้วกลับบ้านแล้ว
ขับรถเหมือนกัน
เจ้าก็มาเอาเงินคือกันนั่นล่ะเนี่ย
อ๋อขอให้ 4,000หนึ่ง
ดูดิแป๊บเดียวเองเนาะไม่ถึง5 นาที
ผมได้4,000เองเจ๊จ๋าได้400,000คน
โอ้สาธุ
กลับ กลับทางไหนนะกลับทางไหน
กับฝันคุณจะมาก
100 กิโลเสีย
อ๋อไปอันนี้100 โลผมนึก
ครับ
หอดลอย
ว่ากลับมาทางนี้จะได้เอารถขึ้น
ของ
อ๋อ
แล้วเปิดประหยัดน้ำมันไง
เอาไม่งั้นก็เอารถขึ้นไปบ้านผมก่อนก็กลับมาใหม่ ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน
มันคนละทางเนาะ
เอา
เอารถคือดับอีก
มันอันนี้ก็ลืมว่ามันเข่าแล้ว ลืมว่ามันสุดแล้ว
อ๋อรถแรง
มีระบบ นี้ด้วยเหรอ สตาร์ทแล้วไปเลย
ขั้วแบตหลวมไหมนี่ ใช่เลย 1,000,000%
เอารถคันนี้มันแม่นสิหลับสอง
อ้าวรับแล้วเสียจูไม่แก่อาการในคอยไหม แบตใช่ไหมเสีย น่าจะแบตแหละ หลวมไหม เอ้าเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
แฟตเลย ไม่ใช่แบต
เอาโอ้ยรถแพ้คนงามไหม เพราะฮะ
ตามที่สายกาวเขาก็เลย
เจ
ได้
รถแพ้คนงามไหม เห็นเจจ๋าเดียวรับไปรับทั้งคู่
อยากรับคือขนาดเนาะเอารถรับมาแล้ว
เออ เอาเขามาส่งพอเอาเขามาส่งแล้วก็รับไปน้ำเขาโอ้ยสมแบ่เอ้ย
รับ มีแต่
เดี๋ยวบังนะสิล่องไอ้นี่บังเปิดสวิตช์ไว้บัง มันก็มีไฟนะถอดออกเออ เทมันลองแตะไหม เอาถอดออก มันแค่ดับไปแล้วก็มาดับไปแล้วก็มาซื้อไหม
สายกาวมันหน่อย
เออเนี่ยเสียงแตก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 อยู่ข้างใน
สายมันหน่อยว่าแตกไหนนี่
เออนั่นแหละ แต่ว่าเสียงมันแตกก็ยังขัวหลวมอยู่ที่ตอนบิดตอนนั้น
นี่ดิไม่ขาดนี่บ่
โอเค ขาดข้อป่ะ
คือว่าเอาสายเขาไอ้ต้องแดงคันดี
โอ้ยเนียนอยู่เด้อนี่เด้อ ขาดข้ออีหลีเด้
มันหน่อยนะพี่อันนี้เขาเฮ็ดจังไดไว้เขาตีทับไว้บ่เขา
ตีทับไปแล้ว เอานี่นะเบอร์10นั่นนี่นะเอา เออขันออก
ว่างให้ช็อตอยู่นี่
บ่ปิดสวิตช์เลยดิ เสียจูเบิ่งเอาข่อยเด้อเสียจูรับครูล่ะ ของข่อยก็รีบแบบเพื่อกันนะเสียจูปั๊มสาย <laughs> โอ้ยตายแล้ว ขี่มาหอดจังได๋คือว่าหลับเลยจังซั่น
แล้วมันเป็นแผนของเสียท็อปที่เราจะใส่
สตาร์ททีเดียวเหมือนขั้วแบตกูรวมมาแตกเป๊ะไปเดียว
ถ้าใส่
เมื่อกี้น่ะ
รถดับที่ว่า
อ๋อเต็มเลย อย่างละหนึ่งชุด
อย่างละ 10 ชุด
อย่างละหนึ่งชุดก่อน
เอามาฝากไว้ที่นี่เหรอ
ก็นี่แหละเดี๋ยวผมมาเอา
ฝาก โอเคเดี๋ยวหนูมาเมื่อใดเดี๋ยวหนูโทรบอก
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับครับ
ค่ะบ๊ายบาย ค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ ฮะ นั่นแหละมันเป็นคล้ายๆกับว่า มันเป็นคล้ายๆกับว่าไอ้นี่แหมคล้ายๆกับว่า ตูดใดมันหลวมหรือเปล่าไฟมันออกจางๆไหม มาเข้มแน่มาจางแน่ไหมบางเทีก็มาเข้มบางเทีก็มาจาง
กาวมองใดบ่ค่อยลงเลย เฮ้ย สร้างว่าซะเนาะ
เอาบ้างว่าเอาเพราะถ้ามันดับมันมาเอาเลื่อนไปมันดับปุ๊บห้องบีสตาร์ทปุ๊บมันดังใช่ใช่คือยังไงขวดขวดบ่แน่นนะ แล้วก็มิดเลย หลับคู่ครับหลับคู่ รถไฟก็รับคือกัน รถคันนี้ก็รับคือกันไหลหาดกัน โอ้ยเอาลูกค้ามาหลับเหมือนกันเลย
มานำกันเจรถคันนี้นำ
ไปคุยกับพี่เถอะ <laughs>
ไหนไปหน่อย
โอ้โหสรุปได้สตาร์ทครับได้สตาร์ท มาร้อนๆแล้วทีนี้ อ๋อมีการเพิ่มพลังก่อนอีกต่างหากได้สตาร์ทคนทีนี้ ตัวนะเลี้ยงเบียร์ช่าง
เทอร์โบมันร้อนครับมันต้อง
ต้องแก้ฮ้อนด้วย
แม่นต้องดับร้อนไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิดากมือ
โอ้ย สรุปเป็นที่ไดสตาร์ทไล่ดูแล้วไล่ไดสตาร์ทคือ เห็นอยู่เนาะในคลิปเนาะเลื่อนถาดมาปุ๊บ ลืมว่าถาดมันสุดแล้วดับอ่ะนี่ มาร้อนๆมา นอกกลางอากาศมา เพิ่งจะเคย ครั้งแรกเลย เดี๋ยวไปดูอาการรถคันนี้ก่อน ถามเสี่ยจูเสี่ยจูเป็นน้ำหยัง มันเป็นน้ำหยัง ข่อยก็รับไปน้ำเล่นรถข่อย
แม่น
ได้สตาร์ทแล้ว ขี่มามันดับตอนฮ้อนไหม
อืมเคาะ
เคาะตรงไหนถอดลงมาเลยเหรอ
ต่อแล้วบ่
มันเป็นคือยังบ่มีไฟนี่ไหม เอาไล่มึงเช็คมึง ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนเซ็นเซอร์ว่าแม่น3ตัวนั่นเด้สาย3เส้น เพิ่นว่าซื้อเซ็นเซอร์มาใส่ใหม่แล้ว เอาเจ้าบอยเพิ่นถ่าครับเมียนำเจ้าเดี๋ยวเพิ่นกินข้าวลิงเงินบ่นี่ เห็นล่างท่อไอดีให้น้ำดิได้ยินมา แล้วเดี๋ยวอุด EGR สมบ่นี่
รุ่นแต่ว่า3 ปีตะกี้ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอก
บ่ได้อุด EGR ดอกนี่เบิ่งทรงนี่
ทีนี้ คุณไปถอดถึงไม่
มาเดี๋ยวเรามาเช็คไดสตาร์ทดูว่า มันใช้ได้ไหม นี่คือวิธีการเช็ค
ถือว่า
เช็คถือบ่ถือกันอยู่น้ำกันนี่แหละโอ้ เบียร์ก็คือซื้อให้กินเราคือมือสั่นอยู่เดี๋ยวนี้ เราขาวทนตัวบัดนี้มันบ่
บ่ถึงว่า
เอา
ได้อยู่
มันคือยังได้อยู่
คือได้อยู่
มันล็อกคือดอกหันนี่
นอก
มันล็อกเตะ
สลบ
แต่หัวเฟืองมันก็บ่ค่อยดีมันหัวเฟืองมันแตกนำ
แต่มันเตะมังเลย
มันบินเลย
มันบิน
ห้อยบินเลย
มันก็ห้อยบินธรรมดา
มันบินมาดิมันไปเจอตกล็อกแล้วมันห่อน
เออ
มันห่อนแล้วมันเลยบ่ทำงาน
ค่าโจโรเลย
ก็สรุปกับผมถอดเลนแม่นบ่เนี่ย
เออ
โอ้มือดำแม่เนาะ
บ่แม่นไฟอยู่รถมันมีบ่
มี
เตะเอาไปใส่
ไป เดี๋ยวกินเบียร์กันให้มันเศร้า
อ้าวสรุปว่ามันล็อกบ่แม่นเครื่องมันล็อกติ
บ่มันใจมันห่อน
เออมันเลยล็อกกันบ่เพราะถ้าเฮากระแทกถอดกระแทกไปกระแทกมามันเลยเซา
แม่นครับอุณหภูมิมันคลายโตเพราะมันเลย
เสียงสวรรค์
ติดเหลือง ประกอบไดสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ขั้วแบบ ลองสตาร์ทดู พอโดนอากาศหนาวมีแต่แนวเป็นเลย
เอา
เอา ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ปกเซ็กปกเซ็ก
ปกไอ้ตัวซอยสตาร์ทห่างบ่
สตาร์ทบ่มาเลย
ไฟไม่มาอีกอะ มันไม่เป็นกับไดสตาร์ทด้วยซ้ำนะ มันน่าจะเป็นกับ
เอาแบบนี้
บ่เวลาเขาบิดไฟมันหลีลงไหมคือยังสายกาวบ่เนี่ยมัน กาวขึ้นหัวมันอากบ่ สายกาวขึ้นหัวมันขาดบ่
โอ้ผิดเลย
เช็คหลอดมึงดู
มาเลยล่ะ
ฮะเดี๋ยวไอ้ลองสตาร์ทมึงมันเข็มบ่
บิดเบิ่งบิดเบิ่งเออไปแล้วบิดแล้ว
ไหนบิดไปเบิ้ง
บิดไป
เออมีเสียงปอกๆหรอ ว่างหันมีเหรอว่างหันนี่
บิดไปเบิ้ง
บิดอยู่นี่
มันก็บ่ขึ้นไฟกัน
เดี๋ยวสายมันบิดอยู่
โอ้
เสียงอยู่พุ่นล่ะตัวซอยสตาร์ทพุ่นล่ะ
แต่ไฟตัวนี้มาแทนหายแล้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิขี่ตรงไปเบิ่งมันสิไป
เศร้าหูที่น้ำมัน
เสียงแจ๊กๆอยู่เปียอยู่หน้ารถเปีย
ดากใจเบิ่งเตะ เตะพอดากใจสตาร์ท
โอ้พอนั้น
เสียงแจ๊กๆอยู่
มันพอแต่มัน
บ่แม่นเป็นรีเลย์หัวรถผิดดิ
บ่พี่มันฟรีโตข้างในมันเลยมันหมุนได้พอแต่มันเจอชุดเข้าไปเลยบ่ติด
อืม
เตะ เคาะดากใจสตาร์ทเคาะตัวล่าง
คอยแล้วคอยแล้ว
พอแล้ว
เคาะอีก
เขาเอาไปลองมันก็ยังเตะดีๆอยู่มันบ่น่าเป็นไปได้หรอก
จังลากรถเข้ามาอยู่
ค่ำ
พอบีสตาร์ทมันดังปั๊บปั๊บปั๊บเสียงก็ยังขวแบตหลวมแล้วก็หายไปเลยแล้วก็กลายเป็นไฟจางไปเลย
ตัวนี้
แมว <laughs>
ไปยังอีกไฟดูด
แปะใส่ยังมันดู
ขอไป นั่นน่ะมันนั่นนางตักเหรอมันคือบ่หมุน
อันนี้บิดสตาร์ทบ่ครับนี่
แม่นๆตีมัน
เวลาบิดสตาร์ทเนี่ยไฟรีเลย
นั่นน่ะไฟมันรีน่ะเห็นปะ
เนี่ย
ดรอปเลย
มัน drop ลง
ตอบลง แล้วเปิดกุญแจปกติเด้
ใดมันดึงไฟไปเอาตัวพ่วงมาอีกบางเตะไปเอาพ่วงแบตนึง เพื่อแบตมันหลักอ่อน
ก็ยังมาจี้บางไฟแบตก็ยังเป็นก็ยังบ่มีไฟนี่ลองเอามาพ่วงดู
ไปอยู่ขารถคันนี้เต้
ว่ามันเป็นจังได เอาจี้บ้างหั่น
เอาสตาร์ทบางทีบิดเลย
เฮ้ เว้ย
ชิบหายแล้ว
ไฟอ่อน เอา
เป็นไปไหมเป็นไปไหม
ได้บ่ชาติอ่ะ ลองเอาขวดมาแจเบิ่งมันนั่นบ่ ลองเอาขวดแจเบิ่งดูมันนั่นบ่
เอาออกดับไฟบ้าง
ฮะ
เอาออกเอาแก๊สออกดับสตาร์ทไปบ้างเอาสตาร์ทไปบ้าง
น่ะ
บ่มีไฟเลยว่ะเอาเป็นไปได้ไง
แบตอ่อนแบตอ่อนแบตอ่อนเฮียง
ฮะ
แบตทีอ่อนเฮียง
แบตอ่อนนี่ในขี่มาบ่ไกล
ใหญ่บ่ชาร์จ
ในมันบ่ชาร์จ
ไอ้มันพิการ
เอาลองมึงดูลองเอา
คีบกันติดเลยเดี๋ยว
มาเบิ่งก็ดูตูดใดหม่องไหนมันบ่ชาร์จหรือว่าใดห่าง เอามาเช็คเบิ่งดูใดมันบ่ชาร์จมันเป็นน้ำหยัง
แปลงมากเลยพี่ มันแปลงมาก
เอามันสิเปิดไฟตาขี่เมียบ้านได้ติ
เอาลองมึง
ลองหยังสตาร์ทอ่ะ
บ่ลองเอาตัวนั้นไอ้สตาร์ทเราเปิดไฟตาเบิ่งมันสิดับบ่
เอาใส่เอาขวใส่ปะ อ้าวขี่มาตั้งไกลอ่ะแอร์ธรรมดาแอร์รถก็ใส่ได้งานได้อยู่เด้
เออ
ไฟหม้อแบตออกหมดเลยไหม
เอาสตาร์ทเลยสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวเอาแบตออกเราเปิดไฟตาเบิ่ง
เดี๋ยวให้เรากินมันกัน นี่ได้ชาทางวะ ก็บ่มีอาการหยังเปิดแอร์ก็เย็นฉ่ำนี่อยู่ไหม สตาร์ทเล่นบ่ เอ้ยติดยังไงเลย
มีขาด้วยดิ
เอาขวดนั่นออกวะเอานั่นออกวะเอาออกปะเอาออกกัน
ถอดลงมาเปิดแล้ว ลองเปิดไฟหน้าเลย เปิดไฟหน้า
เปิด ไฟหน้ามึง
ออก
ออกอยู่
ออกไปมาทางก่อน
ออกเอาลองเอาแจกมึงดูมันแจกแป๊ะๆบ่เดี๋ยวปิดไฟตากัน มันฟิวมันขาดบ่ เนี่ยมันก็บ่มีชาร์จแบบแป๊ะๆแบบแป๊ะๆ เห็นไหมคือบ่จิ้มมันคือบ่แตก
มันก็แตกนี่อ่ะ
มันก็บ่แตกแปะๆหรือว่าขวาข้างในมันมันก็บ่แม่นนะ บ่น่าเป็นนะเพราะว่ามันยังสตาร์ทติดอยู่ไหม เขาเลื่อนถาดถอยหลังบ่ มาอยู่ชาร์จอยู่ หน่อยๆชาร์จหน่อย
โอ้ย
แต่ว่าดับ
รู้สาเหตุแล้ว
มันก็แห้งมันก็แห้งมันก็บ่แห้งหมดแต่ว่าแต่บางก็ยังอยู่แต่ว่าตกพี่สิเบิดหลายกว่า
ฮะ รู้สาเหตุแล้ว
พี่เบิดหลายกว่า
โอ้เหม็นเลยว่ะ ว่าเติมน้ำมันคันเติมน้ำกันเข้าไปกับบ่ขึ้นหรอกคือว่ารุ่นนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มีแต่ขี้บ่เบิ่งน้ำกันมี เอาน้ำมันคือดำแต่มันอันนี้เลยเนาะมันเหมือนกันเนาะ
โอ้มันก็ตกตะกอนธรรมดาละ
อันนี้ยังพอเจือจางยังมีหลอมๆแหลมๆไม่เห็นอยู่
เออมันมีพอมีอยู่ แต่ตัวคุณก็จะแข็งอยู่
มันเอานี่มาบังขีดมันเลยบ่เห็นนี่นี่ <laughs> มันเลยบ่เห็น มันบัง อันนี้มันขอบมันบังมันเลยบ่เห็น
อายูทูบคนว่าตุ้มน้ำเขาล่างแบกเก็บก็โอ้เฮ็ดไปเลยก็บ่เก็บบ่
เอาบัดนี้เฮาเอาน้ำกันเติมเข้าไปมันสิอยู่ให้บ่ล่ะมันสิมาให้บ่ล่ะ
เบิ่งก่อนแล้ว ตัดไว้ก่อนแล้ว